สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา เปลี่ยนกรองแก๊สในหม้อต้มครับ ซื้อมา130 บาทรวมทั้งค่าส่งก็165 บาทนะครับ ซื้อมาจากเว็บไซต์ lazada เนี่ย แกะเลยครับ นี่ผมแกะให้ดูนะครับ นี่ 12 มิลครับ ขนาด 12 มิล ท่านผู้ชมสามารถดูแล้วก็เอาไปเป็นแนวทาง เพราะเราไปจ้างช่างก็จะแพงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับจะมีกรองในหม้อต้มแล้วก็โอริง2อันนะครับนี่ แล้วก็ กรองกลางสายเข้าหัวฉีดนะไอตัวที่ว่าเป็นกลมๆเหมือนกระปุกกันนะก็เรียกว่ากรองกลางสายครับ ครับมาเริ่มกันเลยครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นต้องไปปิดวาล์วด้านหลังในถังก่อนนะครับ แล้วก็ ติดเครื่องยนต์แล้วก็ให้แก๊สมันเผาไหม้จนหมดก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ ให้แก๊สมันเผาไหม้ในที่คาสายนะครับ นี่ครับนี่ครับ อันนี้ตัวใหม่อันนี้ตัวเก่า นี่ครับเร่งเครื่องพอหลังจากนั้นเราก็ ถอด ตัวกรองกลางสายเข้าหัวฉีดก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใช้ประแจ ถอดเข็มขัดรัดสายครับ นี่ครับ มันจะมีแรงดันอยู่นะครับท่านผู้ชม อย่าให้ใคร ดูดบุหรี่ใกล้นะครับหรือว่าทำเกี่ยวกับที่เกิดประกายไฟเข้ามาใกล้เด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมเราทำงานนี้ตัวนี้เป็น altis ครับ altis toyota altis ระบบวาล์ว VVTi ครับ ใช้แก๊สนี่ครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆดึงนะครับไม่ใช่ว่าดึงปึ๊กเลยนะครับ ดึงแบบว่าให้แก๊สที่อยู่ภายในสายมันออกมาก่อนนะครับให้มันคลายออกมาก่อนครับ อย่าพึ่งแบบว่า ดึงแรงเลย ให้ทำในที่โล่งแจ้งนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าจะมีแก๊ส ไหลออกมา แล้วก็ห้ามคนรอบข้างหรือว่า ใครก็ตามที่ทำงานโดยมีการสูบบุหรี่หรือว่าประกายไฟอยู่บริเวณนั้นครับนี่ครับ จะได้ยินเสียงฟึบออกมาเลยครับ นี่ครับ ขนาดใส่หน้ากากอนามัยก็ยังได้กลิ่นนะครับ กลิ่นแก๊ส หลังจากนั้นเราก็เอาตัวใหม่มาใส่ครับนี่ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นลูกศรนะครับลูกศรจะชี้เข้าไป เข้าระบบเครื่อง นี่ครับท่านผู้ชมให้เสียบเข้าไปกับคืนครับ แล้วก็ ขันรัดเข็มขัด ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูสายแก๊สด้วยนะครับ ว่ามี ส่วนไหนบวมส่วนไหนที่ว่าเสื่อมแข็งหรือร้าวหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดมี ลักษณะ เสื่อมสภาพแข็งร้าวก็ให้ทำการเปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะว่า จะได้ใช้งานได้ดีไม่เกิดอันตรายครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผมตรวจเช็คแล้วสภาพสายยังใช้ได้ครับ ทำการขันรัดลงไป นี่ครับให้ผู้ชมมองดูตามย่างผมครับว่า ทำเองได้ก็ทำนะครับเพราะว่า ไปทำที่ร้าน บางท่านก็โดนไปเกือบพันบางท่านก็โดนไป1,200ก็มีครับ ท่านผู้ชม แต่ถ้าเราทำเองได้ก็165 บาท รวมทั้งค่าส่งครับเพราะว่าค่าของ130ซื้อเป็นเซตเลยนะครับเนี่ย นี่ครับพอใส่เสร็จแล้วก็มีลูกศรชี้เข้าไปในตัวเครื่องครับนี่ครับ เราจะมองเห็นนี่ผมชี้ให้ดูนี่หลังจากนั้นเราก็มาถอดชุด กรองในหม้อต้มครับ ตัวนี้ถ้าเกิดจอดรถแป๊บเดียวนี่จะร้อนมากนะครับท่านผู้ชม มันจะร้อนนะจับร้อนมากเลยครับ ให้ท่านผู้ชม ปัญหาของท่านผู้ชมจะเจอก็คือ การที่เราจะ คลายน็อตตัวนี้ครับเพราะว่าแรงดันข้างในจะเยอะมากนะครับให้ท่านผู้ชมใช้ประแจตัวดีๆนะครับคลายออกทีละนิด คลายออกทีละจุดจุดละจุด น็อตแต่ละตัวเนี่ยทีละนิดก่อนนะครับไม่อยากจะคลายหมดเลยนะครับท่านผู้ชม
ยาวออกเลย ต้องค่อยๆคลาย
ครับ แล้วจะมีแรงดันแก๊ส ดันออกมาฟุบเลยนะครับท่านผู้ชมตัวเนี้ย ก็จะแรงดันเยอะมากทำให้เราขันน็อตได้ยากครับท่านผู้ชม เน้นเลยครับตัวนี้ แต่เน้นสำคัญอย่าให้คนที่ว่า สูบบุหรี่หรือว่า
อันนี้ผม
ทำงานเกี่ยวกับ
คลายคืนผมได้คลายคืนไง
ออกเชื่อมหรือประกายไฟอยู่ใกล้ๆครับแล้วก็ให้ทำในที่โล่งแจ้งนะครับท่านผู้ชม
ไอ้ตัวนี้มันยาก
ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกเพราะมีแก๊สไหลออกมาแน่นอน นี่ครับ นี่ใช้ประแจหกเหลี่ยมตัวโคเก้นใส่ด้าม ก็แกะขันออกแล้วนะครับแล้วก็ค่อยใช้ตัวหกเหลี่ยมธรรมดาครับนี่ ขันออก แน่นมากครับก็แรงดันภายในมันมีเยอะครับท่านผู้ชมอย่าไปเปิดแบบ ตัวเดียวเลยนะครับต้องขันน็อต3ตัวนี้ออกมาพร้อมๆกัน
1,500เนี่ยมันเกินผมว่ามันเกิน เอาจริงๆเอาไม่เกิน500
นี่ครับพอเราคลายออกแล้วมันก็จะง่ายขึ้น
ไม่รู้ ผู้การไปเจอมา800ก็มี
ครับหลังจากนั้นเราก็ถอดฝาเห็นไหมครับ ฝาครอบจะมีโอลิงติดขึ้นมาแต่ที่จริงมันจะมีร่องอยู่ตรงฝาทางเข้าครับนี่ดึงตัวเก่ามาครับนี่ ข้างล่างจะมีโอลิงตัวหนึ่งนะครับตัวเล็ก หลังจากนั้น เราก็ ใช้จระบีใส่ครับ ทามือครับทามือเราครับพอลื่นๆแล้วก็ลูบๆอย่าให้เปื้อนนะครับ เปื้อนนะครับท่านผู้ชม เอาแค่แบบว่า ติดนิดๆนะครับติดมือนิดๆก็พอครับอย่าใช้เยอะ ครับ หลังจากใช้จระบีลูบโอลิงนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับ เราข้างในทำความสะอาดเสร็จปุ๊บใส่โอลิงตัวเล็ก ให้อยู่จุดกลาง center ครับนี่ครับ หลังจากนั้น เราก็
เนี่ยมันจะอยู่นี่
เอากรอง ในหม้อต้มครับคว่ำลงนะครับ นี่ให้ปุ่มมันอยู่ด้านบนเห็นไหมครับจะมีปุ่ม มีเรียบๆแล้วปุ่มด้านบนนะอันนั้น ให้คว่ำลง
ไม่เดี๋ยวไปพูดเอาทีหลัง
ให้อยู่ตรงจุดกึ่งกลาง หลังจากนั้นเราก็ใส่โอลิงตัวบนตัวใหญ่ครับนี่ตัวใหญ่มันจะมีร่องใส่พอดีครับ ครับ แล้วเราก็ใส่ฝาปิดครอบลงไปครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น็อต ไล่ขันน็อต ให้พอตรึงมือก็พอนะครับ
เวลาไล่น็อตนะ
ให้แค่แน่นให้รู้สึกว่าแน่นมือก็พ้อไม่ต้อง
ต องไล่ให้มันเท่าๆกันไม่ใช่ว่าขันอันไหนหนึ่งอันหนึ่งตึงตลอด
ขัน แรงมากครับเพราะเราจะมี โอริง กดฝาอยู่แล้วจะยากตอนออกครับแต่ตอนเข้านี่ไม่ยากครับท่านผู้ชม นี่ครับ ค่อยๆทำไปครับท่านผู้ชมดูตามคลิปผมแล้วก็ เราก็สามารถจะทำได้ครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ไล่น็อต3ตัวเนี่ยลงให้พร้อมๆกัน อย่าให้ตัวใดตัวหนึ่ง ลงแรงลง ก่อนมากเกินไปครับลงพร้อมๆกันให้มันให้ปิดสนิทเสมอกันนะพูดง่ายๆ ครับ นี่แล้วก็ขันย้ำให้ตรึง หลังจากนั้นเราก็
ขออย่าย้ายอย่าย้ายออกไว้
ยึด เข้ากับเพจเหมือนเดิมครับนี่ ใช้ประแจยึดขาเพจมันนะครับ ขายึดให้แน่น หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมนำ ผงซักฟอกหรือว่าสันไลอะไรก็ได้ครับทำเป็นฟองแล้วก็มาเช็คครับ นี่ มาเช็ครั่วว
เอาครับ
่าที่เราต่อไปเนี่ยมันมีอากาศออกมีแก๊สออกได้หรือเปล่าครับเราไปเปิดวาล์วก่อนนะครับท่านผู้ชมเปิดวาล์วข้างหลัง พอไม่มีอะไรรั่วขึ้นมาเราก็สตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องได้ครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติเราก็เช็ดเอาฟองออกครับ เห็นหมดไหม ครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า เปลี่ยนกรอง ชุดในหม้อต้ม ของแก๊ส altis ครับ พร้อมกับ O-ring อีก2ตัวเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถจะเปลี่ยนเองได้โดยราคา130 บาทครับ พร้อมกับ ค่าส่งน่ะ165 บาท ก็สามารถจะ เปลี่ยนเองได้โดยไม่ต้องไปจ้าง ช่างครับ เผื่อไปเจอบางร้านนะครับเปลี่ยนถึง 1,200 บาทโอ้โห แต่ก็ไม่ว่ากันนะครับถ้าท่านผู้ชมเปลี่ยนเองได้ก็จะได้ในราคาแค่165 บาท อย่างที่ผมทำเนี่ย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุข ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1สวัสดีครับ